بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาปราณีฮิดายะห์ทางนำความจำเริญ นะครับ ริสกีที่ฮาลาลนั้นมากมายสุขภาพที่แข็งแรงอายุที่ยืนยานนะครับจงประสบกับท่านผู้ร่วมอุดมการณ์อิสลามที่รักและเคารพทุกท่าน ศรัทธาชนที่รักและเคารพทุกท่านครับ ใครๆที่เกิดขึ้นมาอยู่บนหน้าดุนยานี้ ก็ปรารถนาเสียเหลือเกินนะครับที่จะได้ให้ตัวเองนั้นมี ความมั่งคั่ง มั่นคงนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของริสกีให้อยากจะให้ริสกีของเรานั้นมันมากมาย นะครับแล้วก็มั่งคั่งมั่นคงแล้วก็เพื่อที่จะได้นำริสกีนี้ไปแจกจ่ายกับคนยากคนจน แล้วก็ที่สำคัญอีกประการหนึ่งทุกคนก็ปรารถนาเสียเหลือเกินที่อยากจะมีร่างกายที่แข็งแรงสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีอายุยืนยาว ศรัทธาชนที่รักและเคารพทุกท่านวิธีการเราจะทำยังไงกันหนอนะครับถึงจะทำให้เรามีริสกีที่มากมายสุขภาพแข็งแรง อันอิสลามมีทางออกครับ อันอิสลามบอกว่า วิธีการที่จะทำให้เกิดสิ่งนั้นขึ้นมาเนี่ย นั่นก็คือ การติดต่อและการเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติ เครือญาติอยู่ที่ไหนท่านต้องไปเชื่อมสัมพันธ์ สิ่งเหล่านี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวแล้วก็มีคำสั่งใช้ ไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานแห่งพระองค์ว่า กอลัลลอฮุตะอาลาวะอ์บุดุลลอฮะวะลาตุชริกูบิฮิชัยอะวะบิลวาลิดัยนิอิห์ซานะวะบิซิลกุรบะ วะอ์บุดุลลอฮะวะลาตุชริกูบิฮิชัยอะอัลลอฮ์บอกว่าโอบรรดา มนุษยชาติทั้งหลายโอ้ผู้มีอีมานมีศรัทธาทั้งหลายพวกเจ้าจงกราบไหว้อัลลอฮ์องค์เดียว แล้วก็อย่าได้ตั้งภาคีต่อพระองค์เป็นเด็ดขาด วะบิลวาลิดัยนิอิห์ซานะส่วนคุณพ่อคุณแม่ของเราท่านก็ต้องเราก็ต้องทำดีกับพวกเขา วะบิซิลกุรบะ นะครับวะบิซิลกุรบะ และพวกเจ้าก็จะต้องทำดีกับเครือญาติ อัลลอฮุอักบัรนี่คือคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่กล่าวเน้นย้ำนะครับไว้ว่าเราจะต้องให้ความสำคัญกับเครือญาติ พอพูดถึงเครือญาตินะครับมันก็มีเครือญาติมากมายที่เรารู้จักกันนะครับอาจจะเป็นพี่น้องของเรานะครับพี่น้องของพ่อแม่เรา อ่าแล้วก็พี่ป้าน้าอาทั้งหลายทั้งมวลนะครับ หน้าที่ของเราก็คงจะต้อง อ่าอันดับแรกเลยก็ต้องวางแผนในการที่จะทำดีต่ออัลลอฮ์ด้วยการติดต่อเครือญาติ นะฮะ ด้วยการที่ ศึกษาว่าญาติของเราอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ ญาติอยู่ของเราอยู่ที่ไหนกันบ้างเราก็จะได้ไปเชื่อมสัมพันธ์กับพวกเขาเหล่านั้น ก่อนที่จะไปถึงตรงขั้นตอนวิธีการในการที่จะไปเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติแบบบ้านๆแบบคนทั่วไปแบบ อะไรที่มันดูนะครับสดใส และก็เป็นอะไรที่น่ารัก ก็มาดูนะครับ คำสั่งหรือคำ บอก คำดำรัสของพระศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกันก่อน ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า มันอะฮับบะอัยยุบซอตะละฮูฟีริซกิฮิ วะยุนซะอะละฮูฟีอัซริฮิ ฟันยะซินรอฮิมะฮู รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าใครก็ตามนะครับมันอะฮับบะใครก็ตามที่มีความรักมีความชอบมีความปรารถนา อัยยะบซุตะละฮูฟีริซกิฮิที่จะให้ริซกีของเขากว้างขวางมากมาย มั่งคั่งมั่นคง นะครับนี่เป็นประเด็นที่หนึ่ง วายุนซะละวายุนซะอะละฮูฟีอัซริฮิแล้วก็ให้อายุของเขายืนนาน สุขภาพแข็งแรง ใครที่มีความปรารถนาอย่างนี้นะครับ ทำไงครับ รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพระศาสดา ของพวกเราได้กล่าวว่าฟันยาซินรอฮิมะฮูจงติดต่อเครือญาติ ชัดเจนเหลือเกินท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านนะครับว่าการที่เราติดต่อเครือญาติจะทำให้เรามีริสกีมากมายสุขภาพแข็งแรงอายุยืนนานและก็มีความสุขนะครับในการดำเนินชีวิต เพราะฉะนั้น ชัดเจนแล้วไหมครับอยากได้สิ่งเหล่านั้นที่กล่าวมาแล้วต้องติดต่อเครือญาติ เพราะฉะนั้นเราก็มาวางแผนมาวางกระบวนการนะครับเครือญาติของเราอยู่ที่ไหน นะครับอันดับแรกก็โทรไปนะครับโทรศัพท์ไปสลามอะลัยกุม สบายดีไหมวะ สบายดีไหมโต๊ะสบายดีไหมบังอะไรเหล่านี้เป็นต้น มีอะไรจะให้ฉันรับใช้บ้างไหม นะครับ เราก็โทรศัพท์ไปนะครับเราก็ถามว่ามีอะไรให้รับใช้ไหม นี่คือคือประการที่หนึ่งเขาก็จะดีใจเลยละครับ มีความสุขมีความแฮปปี้โอ้เขาอุตส่าห์โทรมา แล้วว่างๆเราก็มีนะครับอันดับที่สองว่างๆเรามีฮะดียะห์มีของอะไรบ้างเราก็ไปให้โดยเฉพาะเดือนรอมฎอนที่ผ่านมานะครับ เรามีขนมมีอะไรต่ออะไรเนี่ยเราก็เอาไปแจกที่บ้านเครือญาติของเรา นี่คือประการที่สอง ประการที่สามนะครับ เวลาเราทราบข่าวว่าเครือญาติของเรากำลังทำอะไรเช่นอาจจะต่อเติมบ้านอาจจะเทหน้าบ้านอาจจะทำนู่นทำนี่ตรงนั้นตรงนี้ เรารีบไปเลยถ้าเราว่างนี่เราไปเลยนะไปช่วย นะเทปูนเลยเราไปช่วยเทปูนสักสองกีสองพงกีนะครับกระป๋องสองกระป๋องก็อัลฮัมดุลิลลาห์แล้ว ญาติของเราก็มีความสุขนะครับ นะ มีอะไรไปช่วยบางครั้งเราไม่ไม่มีเวลาเราก็อาจจะซื้อ ลิโพซื้อน้ำโดบแบบนี้นะครับอ่าเอาไปให้ ให้กับคนงานของเขานะช่วยเขานะครับตอนนี้ญาติผมก็มีอยู่คนหนึ่งนะครับกำลังทำบ้านเราก็ไป ช่วยบ้างเล็กน้อยนะครับแม้กระทั่งไปคุยบ้างก็ยังดีเพราะเราไม่ใช่ กรรมกรว่าง่ายๆก็ไม่สามารถจะจะแบกหามอะไรกับเขาไหวก็ไปช่วยเล็กๆน้อยๆเขาก็มีความสุข นะครับนี่คือการติดต่อเครือญาติเพราะฉะนั้นศรัทธาชนผู้มีอุดมการณ์อิสลามที่รักและเคารพทุกท่าน สอดสายสายตานะครับไปดูว่าญาติของเราคนไหนบ้างนะที่เขา กำลังเดือดร้อน นะครับยกตัวอย่างบ้านพี่น้องของเรานะครับประสบ ภัยพิบัติเราก็เอาเงินไปสะเดาะเคราะห์ เล็กๆน้อยๆไปดูไปปลอบอกปลอบใจอะไรกันเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ดี และที่สำคัญที่สุดก็ต้องดูนะครับว่าญาติพี่น้องของเราอยู่ที่ไหนบ้างนะครับบางคนอยู่ในจังหวัดเดียวกันอ่ะก็ไปเยี่ยมกันได้บางคนอยู่ไกลโทรศัพท์ไปถ้ามีโอกาสไปเยี่ยมก็ไปเยี่ยมกัน นะครับแล้วพอมันเป็นแบบนี้เครือญาติมันจะเกิดความรักซึ่งกันและกัน แล้วเมื่อเกิดความรักซึ่งกันและกันเหมือนกับนะครับประโยชน์มันก็มีอีกนะครับเหมือนกับ คนบางกลุ่มในประเทศไทยเนี่ยนะครับคงไม่ต้องเอ่ยนามเอ่ยกลุ่ม บางครั้งเนี่ย นะครับญาติของเขาคนนี้กำลังทำธุรกิจจะลงทุนนะครับกับสิ่งหนึ่งนะครับกับการเปิดร้านยกตัวอย่างเปิดร้านโชห่วยขึ้นมาใช้ทุนประมาณ สองแสน หรือแสนหนึ่ง แต่เงินไม่พอ เราไปเป็นไงครับ เมื่อเขารู้เนี่ยคนกลุ่มนี้เมื่อเขารู้ว่าวงญาติเครือญาติเขาเขาจะทำงานตรงนี้ไม่อิจฉาครับ <laughs> ไม่ได้อิจฉาแต่กลับมาช่วยเหลือเอาเงินมานะครับเอาเงินมาช่วยเหลือนะเอาเงินมาเอาเงินมาช่วยเหลือนะครับเต็มที่เลยทีเดียว นะฮะพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับที่เราจะได้ ปรับตัวของเรานะครับในการที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องของเรา และเมื่อเราได้ช่วยเหลือพี่น้องของเราโดยเฉพาะยิ่งวงญาติของญาติสนิทของเราเนี่ยอัลลอฮุอักบัร นะครับ อัลลอฮฺตะอาลาก็จะประทานริสกีที่มั่งคั่งและมั่นคงให้กับเราดัง คำยืนยันของพระศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันอะฮับบะอัยยุบซอตะละฮูฟีริสกีใครที่ต้องการให้ริสกีของเขากว้างขวางและเพิ่มพูน วายุนซะอะละฮูฟีอาซาริมีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนนานฟันยาซินเราะฮิมะฮู ก็จงติดต่อเครือญาติกัน ครับตอนนี้นะครับเริ่มมองหากันว่าเครือญาติของเราอยู่ที่ไหน นิดหนึ่งนะครับบางคนบางกลุ่มเขาร่างเป็นกราฟเลยนะครับเป็น เหมือนกับว่า เอ่อเป็นเป็นเป็น ตัวที่จะเชื่อมเลยว่า สมมติว่าพ่อของเราเนี่ยชื่ออะไรเป็นมีพี่น้องกี่คน มีและพี่น้องเนี่ยมีลูกกี่คนมีวงญาติอยู่ที่ไหนบ้างคือเชื่อมเลยนะครับแล้วก็จดบันทึกเลยว่าอยู่ที่ไหนกันบ้างเพื่อที่จะไป พบปะแล้วก็ไปเยี่ยมเยียนกัน ครับสุดท้ายนี้นะครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่าน ขออัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยให้จิตใจของเราเนี่ยนะครับรักในการที่จะอะไรนะ รักในการที่จะเข้าหาเครือญาติมีความสัมพันธ์กัน นะครับแล้วก็ประการที่สองให้เราเนี่ยได้สามารถทำกิจกรรมต่างๆที่จะเชื่อมเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติและประการที่สามก็ขอต่ออัลลอฮ์ให้รับอามัลคุณงามความดีของเรา และประการที่สี่ก็ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ประทานริสกีที่ฮาลาลให้กับพวกเราอย่างมากมายและก็พอเพียง แล้วก็ ขอให้เรามีสุขภาพแข็งแรงนะครับสามารถทำงานศาสนาของอัลลอฮ์กันได้ตลอดไปและมีอายุยืนนานครับขออนุญาตจากลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปด้วยคำว่าวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์